ผู้หญิงคนนี้เป็นเลสเบี้ยนเหรอเนี่ย ชอบเล่นกับผู้หญิงอะ ไม่ว่าจะมาแย่งของเราไหม เห็นก็ต้องฆ่า ผิวพรรณผ่องใสขนาดนี้ตายแล้วก็เสียดาย ยกให้เหอซวงกับข้าดีกว่านะ สาวน้อย ให้เจ้าเลือก จะมาเป็นของข้าหรือจะตาย ไม่มีใครพูดจาแบบนี้กับข้ามาหลายปีแล้ว ตอนแรกไม่อยากยุ่งเสียเวลา แต่คำพูดของพวกเจ้าข้ารับไม่ได้ มาดูกันว่าใครจะตายก่อน <laughs> สมองนางไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม เป็นแค่ระดับหนึ่งกล้าพูดจาแบบนี้ นั่นสิ แค่นิ้วข้านิ้วเดียวก็ทำให้คนระดับ 3-4 ตายได้ อย่าเสียเวลากับนางเลย รีบจัดการเสือดาว ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหนังหรือกระดูก แล้วลูกในท้องเอาไปประมูลให้หมดได้ราคาดีแน่ๆ ผู้หญิงคนนี้ ถ้าเขากล้าต่อต้านแล้วก็ฆ่าทิ้งซะ ถ้าเชื่อฟังเล่นเสร็จก็เอาไปตลาดมืด ปึ้ง ปึ้ง บ้าเอ้ย ตอนนี้ข้าเป็นแค่ระดับหนึ่ง แต่ถ้า รวมกับพลังชาติก่อนของข้า สามารถมีพลังถึงระดับ3ได้ แต่สัตว์นั้นได้รับบาดเจ็บไม่สามารถมีพลังได้ แม้เศษ1/5ของพลังยังใช้ไม่ได้เลย ข้าขอเตือนเสือดาวตัวนี้เป็นถึงตัวต้นๆในระดับ6 คนพวกนี้เป็นระดับ3 ตอนนี้เธอก็แค่ระดับ1และยังมีแผลอีกไม่ชนะหรอก ถ้าเขาไม่มายุ่งข้าก็ไม่ไปยุ่งหรอก คนพวกนี้เขาจะให้ข้าตาย ถ้าข้าไม่ออกแรงก็จะให้เขารังแกงั้นเหรอ มียาอะไรที่สามารถทำให้เพิ่มพลังได้ไหม ได้รับอนุญาตจากเจ้าของ ระบบตอนนี้มียาที่ท่านต้องการ ยาฮวาชิง ยาระดับ5 กินแล้วสามารถเลื่อนระดับพลังได้1ระดับ มีผลแค่ระดับ4ลงไป 20,000 คะแนน ยาระดับ9 กินแล้วสามารถเลื่อนระดับพลังได้1ขั้น แล้วยังเพิ่มพลังได้อีกด้วย มีผลกับระดับ5ลงไป 50,000 คะแนน ยาเผิงมู่ ยาคะแนนเป็นหมื่น ทำไมนายไม่ไปปล้นนะ เจ้าคิดว่าเพิ่มระดับนี้เหมือนแค่น้ำเปล่าหรือไง คนตั้งมากมายอยากเลื่อนขั้น ยังฝึกเป็นปีๆเลยนะ ยาที่สามารถฟื้นฟูจากแผลเร็วขึ้นน่ะมีไหม ยาฟูเฉินไง ใช้ได้กับระดับ3ลงไป กินแล้วสามารถรักษาแผลให้หาย 70% ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ 60 คะแนน แค่ 70% ไม่มีหายทั้งหมดเลยหรือไงฮะ ดูจากเมื่อกี้ที่เจ้าจนซื้ออะไรไม่ได้ อันนี้คือเลือกมาให้แล้วที่เจ้ามีปัญญาจ่ายอ่ะ ปัง ฮิ ไม่มีเวลาแล้วแค่ 70% ข้าก็ยังพอมีพลังอยู่บ้าง เปลี่ยน ระบบเตือน แลกยารักษาภายใน 60 คะแนน กำลังแลกเปลี่ยนระบบ ทำงานดูดซึมยาเรียบร้อย ฝ่าบาท ท่านมเหสีอยู่ข้างนอกหลายวันยังไม่กลับมาจะเป็นอันตรายหรือเปล่าครับ ไว้ใจได้ หยินโยเขาไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา วิชานี้เป็นวิชาที่ข้าถนัดที่สุด ย้ายร่าง ไปไหนแล้ว ตึก ปังปัง กล้าตีข้าหรือ ไม่มีใครกล้าทำพวกข้าแบบนี้นานแล้ว ข้าต้องให้เจ้าทรมานตาย องค์กรดวงจันทร์เก่งนักเหรอ ข้าเป็นภรรยาของผู้เก่งอันดับหนึ่งของเมือง ถ้าอยากหาเรื่องไปหาจวินเย่หลีสิ สาวน้อย ถ้าเจ้าออกมาคุกเข่าขอร้องตอนนี้ พวกเราจะให้เจ้าทรมานน้อยลง ตึก อ๋อ ถ้าพวกเจ้ารีบไสหัวไปตอนนี้ล่ะก็ ข้าก็จะปล่อยพวกเจ้าไป กล้าดีนัก ชิง ว้า โดนคนที่หาว่าไร้ปัญญาทำร้าย ก็หมายความว่าเจ้าไร้ปัญญากว่าข้าอีกหรือเปล่า เออ พี่ใหญ่ มีดนี้มีพิษ อีเด็กเมื่อวานซืน ข้าจะตัดมือเจ้าทิ้ง เหมือน มีดนับไม่ถ้วนมารุมกัดเจ็บจนทนไม่ได้ อี ข้าจะบอกให้นะ อยู่ต่อหน้าข้าต้องทำความตามคำสั่งของข้า หาที่ตาย เจ้า เร็วมากมองไม่เห็นเลย พี่ครับ นังเร็ว ย่า ในคนพวกนี้ผู้หญิงคนนี้อ่อนสุดเลย <laughs> นี่เจ้าปล่อยน้องข้านะ ข้าขอเตือนนะ พิษบนตัวถ้าหาก หายาถอนพิษไม่เจอภายในครึ่งชั่วโมง ก็จะตายละ เสือดาวเจ้าเอาไปเลย ปล่อยพวกเราไปเถอะ นี่น้องสี เอ๊ะ พิษออกฤทธิ์แล้วเหรอ ถอนหญ้าต้องถอนทั้งราก ถ้าปล่อยพวกเขากลับไปข้าทำไม่ได้หรอก พูดมาสิ ถ้าข้าปล่อยพวกเจ้าไป พวกเจ้าจะมาแก้แค้นข้าไหม อี สบายใจได้พวกข้าพูดคำไหนคำนั้น ถ้าเจ้าปล่อยพวกเราไป พวกเราจะไม่มายุ่งกับเจ้าอีกเลย พี่ใหญ่พูดขนาดนี้แล้ว เจ้ายังต้องการอะไรอีก <laughs> โอ้ย เจ้าสบายใจ คลอดลูกได้จะไม่มีอันตรายอีกแล้วล่ะ ข้าไปจัดการพวกมันก่อน อี ขอบใจ ดึง ปึ๊บปึ๊บ เอา เจ้าจะทำอะไร ไม่ทำอะไร แค่ให้โอกาสพวกเจ้าอ่ะ ถ้าแก้เชือกแล้วหนีออกไปได้ก็ถือว่าโชคดี ถ้าไม่ได้ ก็เป็นโชคของพวกนายที่จะตายอยู่ในท้องของสัตว์ร้ายแล้วล่ะ ปีศาจเจ้ามันเป็นปีศาจ ข้าเป็นถึงระดับ2 แล้วเป็นทหารองค์กรดวงจันทร์ ถ้าหัวหน้าข้ารู้เจ้าไม่รอดแน่ งั้นข้ายิ่งต้องฆ่าปิดปากแล้วล่ะสิ ขอร้อง ขอร้องอย่าฆ่าข้าเลย เมื่อกี้เป็นความผิดของข้าเองข้าขอโทษ ขอร้อง พวกเจ้า เห็นแก่ตัวเกินไป ถ้าปล่อยพวกนายไป ไม่รู้จะมีคนเดือดร้อนอีกกี่คน เอนจอยชีวิตที่เหลืออยู่เถอะ อ้าวไม่นะ ช่วยด้วย นี่ ยายเด็กน้อย ข้ามีเรื่องอยากขอให้ช่วย ว้าว น่ารักเกินไปแล้ว เรื่องอะไรหรือ เจ้าช่วยดูแลลูกข้าหน่อย ให้ข้าดูแลลูกเจ้าเหรอ ใช่ ข้ารู้ว่ามนุษย์มีทั้งคนดีและคนเลว แต่ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนดีและมีพลังพอ ถ้าไม่ใช่เหตุสุดวิสัย ข้าก็ไม่อยากจากลูกข้าไป มีเรื่องมากมาย เอาลูกฝากไว้กับนางจะดีกว่า แล้วข้าก็เชื่อใจนาง เขามีลูกแต่ตัวผู้ไม่อยู่ข้างเขา แล้วยังพบเจอคนพวกนั้นตอนที่ได้รับบาดแผลอีก ต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆ ข้าอยากให้ลูกข้าไปฝึกพลังข้างนอก ให้เขาตามเจ้าเข้าไว้ ช่วยข้าดูแลเขาหน่อย เจ้าสามารถให้เขาทำสัญญาเลือดกับเจ้า สัญญาเลือดเหรอ สัญญาเลือดไม่ยุติธรรมกับสัตว์ หากทำสัญญาแล้วเขาต้องภักดีกับเจ้าของ ถ้าหากเจ้าของตายเขาก็ต้องตาย แต่ถ้าสัตว์ตายเจ้าของก็จะไม่เป็นอะไร ให้ข้าดูเขาหน่อยได้ไหม อ๋อ การกำเนิดของสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆ นุ่มนิ่มจัง อยู่ไม่นิ่งเลย เพิ่งคลอดออกมาก็ซนแล้ว ดูเหมือนเขาจะชอบเจ้ามาก ข้าสบายใจแล้วล่ะ ข้ารับปากว่าจะดูแลเขา แต่ไม่ต้องมีสัญญาอะไร ถ้าหากเจ้ากลับมาสามารถมาเอาลูกเจ้าคืนได้เสมอ ขอบคุณมากอาฮ่อไอเสือดาวนี่ ต่อไปนี้เขาก็จะตามเจ้าแล้ว เจ้าตั้งชื่อให้เขาเถอะ ข้าเหรอ งั้นชื่ออามูแล้วกัน ภารกิจสำเร็จระดับ S ได้รับคะแนน 200 คะแนนสะสมตอนนี้ 300 พวกเจ้าจากลากันเถอะ คงอีกนานกว่าจะได้เจอ1 ชั่วโมงผ่านไป ข้ารอท่านนานมาก โชคดีที่นางไม่เป็นอะไร ไม่งั้นข้าตกงานแน่ ตอนทำแผลไม่ได้ตามปกป้องนาง คราวหน้าห้ามเกิดขึ้นอีก เอ๊ะท่านครับนี่มันลูกเสือของเสือดาวระดับ8นี่ครับอาโฮท่านไปเอามาจากไหนครับ ถ้าพ่อแม่เขามา เป็นเรื่องใหญ่นะครับ วางใจได้ไม่มีปัญหาหรอก บังเอิญน่ะ เรื่องมันยาวไว้เล่าตอนเดินทางแล้วกันนะ ถึงแม้ ชินซานจะเป็นทหารของจวินเย่หลี แต่อายุยังน้อย ยังมีนิสัยเด็กๆ นี่นายเก็บพลังนายหน่อยได้ไหม เดี๋ยวตอนกลับวังคนอื่นเห็นจะยุ่ง ข้าไม่อยากมีเรื่อง โอเค